อยากขายคอร์สออนไลน์ไม่ใช่ไม่มีต้นทุนนะครับ เวลาที่คนบางคนคิดว่าเฮ้ยเห็นคนอื่นขายคอร์สออนไลน์แล้วอุ้ยเงินดีจังเลย ไม่ต้องมีต้นทุน ฉันให้ความรู้อย่างเดียวฉันไม่มีต้นทุนอะไรเลย บอกไว้ก่อนนะครับคิดผิดครับ ด้วยตัวผมเองนะครับที่เป็น personal branding นะครับดูแลลูกค้าให้กับที่เป็นการสร้างตัวตนโลกออนไลน์ ผ่านการสอนการเป็นวิทยากรต่างๆ มากกว่า สิบถึงยี่สิบ เจ้าเลยเนี่ยบอกไว้เลยว่าทุกอย่างมีต้นทุนอย่างที่หนึ่งนะครับเวลาของตัวคุณเอง ถ้าเกิดคุณเป็นคนสอนคุณจะต้องมีเวลาในการที่จะต้องตกผลึกความรู้ศึกษาความรู้ต่างๆ แล้วนำมาถ่ายทอดเพื่อให้คนที่ได้เรียนเนี่ยได้ความรู้กลับไป ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเวลาของคุณเองครับ สอง ความรู้ อ้าว ก็ไหนบอกฉันมีเวลาหาความรู้แล้วไง บอกไว้ก่อนนะครับ ความรู้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเอาสิ่งที่ผ่านมาอย่างเดียว คุณต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่อื่น คุณต้องได้ไปลงทุนใช้ประสบการณ์ของตัวเอง ดังนั้น คุณได้ลงทุนกับความรู้ที่คุณมี อันนี้ก็เป็นต้นทุนสำคัญครับ สาม ทีมงาน ใช่ครับ คุณจะทำเองคนเดียวก็ได้ แต่คุณจะทำสำเร็จได้ยังไง ถ้าคุณไม่มีทีมงานนะครับ โดยหลักๆ ก็คือสร้างตัวตน ระยะเวลาในการสร้างตัวตนนานแค่ไหน ทีมงานก็ต้องอยู่กับคุณนานเท่านั้น โอเค ถ้าบางคนทำกันเองก็ไม่มีต้นทุนมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณจ้างคนอื่นมาต้นทุนคุณก็เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ คือวินัยของคุณเองครับ คุณต้องทำวินัยของคุณอย่างต่อเนื่องทำคลิปอย่างต่อเนื่อง สร้างตัวตนอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าบางวันเนี่ยเห็นใจนะครับ ยอดวิวไม่ได้ขึ้นมากเหมือนอย่างที่คิด แต่คุณยังต้องทำครับทำมันต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จักครับ ดังนั้นถ้าใครอยากทำคอร์สออนไลน์อย่าลืมนะครับ คุณมีต้นทุน